สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงเนาะจ้ะเนาะ ที่เคารพและที่นับถือเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อค่ะ ได้ยินบ่ค่ะ เสียงดังฟังชัดอยู่บ่ มื้อนี้ก็สิออกมาเว้าสู่พี่น้องฟังเด้อค่ะเด้อ ว่าอีหยัง เฮือลำนี้เฮ็ดแสบมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ เฮือลำนี้เฮ็ดให้แม่น้องโบเจ็บใจแฮง เนื่องจากว่าแม่น้องโบไปตัดใบจากเมื่อวานนี้เนาะค่ะเนาะ ไปตัดใบจากกับแฟน เอาเฮือไปนำ เอาเฮือไปนำแล้วก็ตัดใบจาก กะว่าเอาโทรศัพท์ไปถ่ายคลิปเนาะค่ะเนาะ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ตัดใบจากแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องค่ะ ก็เลยขนใบจากขึ้นเฮือ คือขนขึ้นเฮือนแล้ว แล้วก็สิพาเดี๋ยวพายเฮือข้ามฝั่งมาเนาะค่ะเนาะ แม่น้องโบก็ขึ้น แม่น้องโบขึ้น ย่วงขึ้นไอ้หัวเฮือนะคะพี่น้อง ย่วงขึ้นไป มือหนึ่งถือโทรศัพท์ อีกมือหนึ่งถือมีดเนาะค่ะเนาะ แม่น้องโบก็สิตกเฮือ แม่น้องโบก็เลยคว้าเอา คว้าจับขอบเฮือ โทรศัพท์ปุ๋มลงน้ำพี่น้องค่ะ โทรศัพท์แม่น้องโบตกน้ำแล้วเด้อค่ะ บ่มีโทรศัพท์ไลฟ์ บ่มีโทรศัพท์หลิ้นเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มีแต่เครื่องเก่า แต่กดหยังก็ยากเนาะค่ะเนาะ อุตส่าห์ดีใจ อุตส่าห์ภูมิใจในตัวเองเก็บเงินได้ เพื่อสิได้โทรศัพท์เครื่องหนึ่ง เครื่องซื้อบ่แพงหรอกค่ะ 3-4 พันค่ะพี่น้องค่ะ เงิน 3-4 พันสำหรับแม่น้องโบน่ะ มันแพงค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับแม่น้องโบ มันแพง 3-4 พันน่ะเนาะค่ะเนาะ แต่สำหรับพี่น้องเฮาบ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ ราคา 3-4 พันนี่มันมีค่าสำหรับจิตใจของแม่น้องโบเนาะค่ะเนาะ แบบก็บ่อยากออกมาเว้าหยังหลายเนาะค่ะเนาะ ความผิดของเจ้าของค่ะพี่น้องค่ะ ความผิดนี่ขึ้นอยู่กับเจ้าของเด้อค่ะเด้อ จับบ่ดีเอง แม่น้องโบใส่ไม้หนีบไว้ ไม้เซลฟี่นี่หนีบไว้ บัดนี้แม่น้องโบจะจับหัวเฮือ มือหนึ่งก็จับหัวเฮือ ปั๊บ เฮากระโดดจับหัวเฮือ เฮาย้านตกค่ะพี่น้อง กำลังเอาขาก้าวเข้าเฮือเนาะ เฮือมันโยก แม่น้องโบก็เลยกระโดดจับ โทรศัพท์ก็เลยป๋อมลงน้ำ ป๋อมลงน้ำ พ่อน้องแพทเขาก็เลยคว้าเอาอย่างนี้เลยพี่น้องค่ะ แล้วก็ปุ๋มลงปุ๊บก็คว้าปั๊บขึ้นมาเลย ป่านนั้นยังไหม้เลยพี่น้องค่ะ อาบน้ำมาฮอดเฮือน อาบน้ำอาบในแล้ว แล้วก็พาเดี๋ยวแล่นไป ร้านเขาดินนะคะ ไปซ่อมอยู่ร้านเขาดิน กว่าสิไปฮอดเขาเนาะ มันก็เป็นชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ เขาว่าถ้ามาไวกว่านี้ก็อาจสิบ่เสียหายหลาย เขาว่าเนาะ แต่เฮ็ดแนวใดจะมาฮอด เฮาก็อาบน้ำอาบในแล้ว แล้วเฮาจั่งไปเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ก็เลยเขาว่าอันโตพี่สังมันไหม้ ไหม้ แม่น้องโบถิ่มไว้เครื่องมือ เขาบอกว่าตอนแลงจั่งมาเอาเด้อว่า ไปซ่อมเขาประมาณ 11 โมง บัดนี้ตอนแลงจั่งไปเอา ไปฮับเด็กน้อยมาแล้วก็ไปเบิ่ง ไปเบิ่งโทรศัพท์ว่าแล้วว่า เขาบอกว่าถิ่มไว้อีก มื้ออื่นจั่งมาเบิ่งเด้อว่า อันข้อยสิไปซื้อไอ้โตที่มันไหม้นี่อยู่โลตัส เขาว่า ไปซื้อโตนี้มาใส่ เขาว่าสิได้บ่ได้ยังบ่รับประกันเด้อว่า บัดนี้ก็เลยคิดได้ อยู่ทางไปวัฒนานุกิจน่ะ เขามีร้านซ่อมร้านหนึ่ง ร้านใหญ่ เคยเอาไปซ่อมอยู่อีกเครื่องหนึ่งอะ เครื่องหนึ่งอะ เครื่องนี้แหละ เคยเอาเครื่องนี้แหละพี่น้องไปซ่อม บัดนี้อัน มื้อนี้ก็เลยเอากลับคืนมา เอาไปซ่อมอยู่นู่น อยู่แถววัฒนานุกิจนู่นค่ะ เอาไปซ่อมแล้วบัดนี้เขาว่าจอเสีย จอไหม้ แพ้หน้าจอไหม้ ก็หาสิมาเมื่อกี้นี่แหละพี่น้อง เขาว่าแพ้หน้าจอไหม้ บัดนี้แม่น้องโบก็เลยว่า อัน กลับมาก่อนเนาะ เพราะว่ามันเหิง เขาว่าเดี๋ยวเขาสิโทรมาบอกอีกทีหนึ่งว่าซ่อมได้หรือบ่ได้ หรือว่ามันสิเสียแพงหรือบ่แพง เดี๋ยวเขาสิโทรมาบอกอีกเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ แบบเครื่องนี้เครื่องเดียวในชีวิตที่เจ้าของซื้อให้เจ้าของเองเนาะค่ะ ซื้อของขวัญให้เจ้าของ มันมาเป็นแบบนี้แล้วก็เสียดายเสียใจ ในแม่นหยังแม่นหยังเฮาก็อยู่ในนั้นเนาะค่ะเนาะ เป็นเบอร์ หรือว่าเป็นรูปที่ระลึก หรือว่าเป็นแม่นหยังก็ข้อมูลหยังอยู่ในโทรศัพท์เครื่องนั้นเบิดเนาะค่ะเนาะ เสียดาย เครื่องเก่ามันก็จักเพคือกันเนาะค่ะเนาะ แต่เครื่องนี้เขาว่าซ่อมบ่ได้เด้อค่ะ เครื่องนี้มันเพหลายเครื่องนี้ แต่แม่น้องโบก็ยังประคองหลิ้นได้อยู่ คือมันสิกดตัวพิมพ์ตัวหยังนี่กดยากค่ะพี่น้อง เวลาเราจะพิมพ์ตอบพี่น้อง หรือว่าเขาคอมเมนต์มานี่ พี่น้องคอมเมนต์มานี่ เฮาอยากพิมพ์มันก็กดยาก กว่าสิได้ก็กดปึ้ม ปึ้ม ปึ้ม กดแฮงๆ อะพี่น้อง ตึบ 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 แฮงๆ อะ จั่งขึ้นตัวหนังสือเนาะค่ะเนาะ แม่น้องโบก็เลยรำคาญ ก็เลยเอาเงินที่เจ้าของหยอดกระปุก คู่มื้อ คู่มื้อ มื้อละ 5 บาท มื้อละบาท มื้อละ 5 บาทนี่หยอดไว้ หยอดไว้ แกะมาเบิ่งได้ประมาณ 3,000 กว่าบาท ก็เลย ไปซื้อเอาเครื่องใหม่ที่ว่าแม่น้องโบลงไปเทื่อหนึ่งแล้วคลิปว่าซื้อของขวัญให้เจ้าของนั่นแหละค่ะ คือโทรศัพท์มือถือ บัดนี้มันมาเป็นแบบนี้แหละ จักแม่น้องโบสิได้อีกกะจักมื้อใดเด้อ บัดนี้ได้ใหม่เนาะ ถ้าเกิดเงียบหาย แม่น้องโบเงียบหายไปแนวใดก็คือว่าบ่ได้ลงคลิป ก็คือแบบมันตัดต่อก็ยาก เครื่องนี้พี่น้องขา มันยากหลายอย่าง ถ้าได้หรือบ่ได้ละแม่น้องโบสิออกมาบอกอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ถ้าหลิ้นได้หรือถ้าซ่อมได้หรือบ่ได้ ถ้ามันแพงเกินไปแม่น้องโบก็บ่ซ่อมเนาะค่ะ โสถิ่มไปเลยเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ถ่ายคลิปเครื่องนี้ก็จะพยายามบ่ตัดต่อ เพราะว่ามันตัดต่อยากเนาะค่ะเนาะ เครื่องนี้มันหลิ้นหยังก็หลิ้นยาก เพราะมันเครื่องเก่า เก่า เก่าแล้วนะคะพี่น้องค่ะ จะพยายามถ่ายแบบบ่ให้ตัดต่อเนาะค่ะเนาะ พยายามเนาะค่ะเนาะ แต่ลองถ้าเบิ่งตอนแลงเขาสิโทรมาบอกว่าได้หรือบ่ได้ ถ้ามันแพงเกินไปก็เสียดายพี่น้องเอ้ย เครื่องนี้เพิ่งจะใช้ยังไม่ฮอดเดือนหนึ่ง หรือว่าเดือนนี่แหละ ประมาณนี้แหละพี่น้องค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแม่น้องโบลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ มันยาวไปเดี๋ยวโหลดยากอีกเนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย